เด็กชายคณิสรบาลีพัฒน์ เด็กชายจิรเมธมีสอน เด็กชายณธรรมเรืองศรีทรัพย์ เด็กชายแทนคุณเอื้อเฟื้อ นายประกรณ์เกียรติชัยชุมภู เด็กชายปัณวัฒน์พันกิ่ง นายพงศพักพัฒนา เด็กชายภาคินบุตรดาวงศ์ เด็กชายวรชัยองค์สุรกุล เด็กชายสุภกิจดวงจา เด็กชายสุภวิทย์ถาปนา นายอชิรยาทาอุปรงค์ นายอชิรวิทย์ธรรมรังสี เด็กหญิงพิชยาพรบุญประเสริฐ เด็กหญิงธัญจิราพงษาสกุลโชติ เด็กหญิงธัญสิริวังคี เด็กหญิงธัญพรเจริญไทย เด็กหญิงธัญพรยางนอก เด็กหญิงปริชยาใหม่จันตา นางสาวพรนรินทร์ธรรมวงศ์ เด็กหญิงพรพิชยาใจสุยะ นางสาวพิชชาภาศรีกันทา เด็กหญิงรุจิภาบุญครอง
นายการสุพนิช ชินภัทรเดชา นายกิติภพ ซ่อนทิ นายจอมทัพ มาลารัตน์ นายจิรณัฐ ชัยแสง นายฉัตรมณฑล สะสาง เด็กชายณัฐพัฒน์ จ๋าแจ่ม นายต้นทาน ปัญโญศักดิ์ นายธนพิสิทธิ์ อุตสาหพันธ์ นายภัทรพล ปริมิตร นายพัชชน น้อยศรี นายภัทรพล เมืองคำ นายวชิรวิทย์ ทิชาญ นายอรัตน์ อุ่นไทยแท้ นางสาวกัญจรี ลือยศ นางสาวชนันทิดา ภาชีภูล นางสาวชลดา หมูก้อน เด็กหญิงนวพรวรพันธ์ พรทวีศรีสุข นางสาวภัคพิศนี วงศ์ฉัตร นางสาวภัทรวดี พันกาศ เด็กหญิงมนัสพร สลีสองสม
นายธนาดุล พงษาสกุลสาสกุลโชติ
นายธรรมนลักษณ์ กรุณา นายพีรพัฒน์ จันทโพ นายวรกิจ ตันกูล นายสุภฤทธิ์ สายยืด นายอากันธนพล นางสาว การชนิดมูลสุข นางสาวธีรตยา ภานุเมธ นางสาวจิดาภา อุปติมา นางสาวจิตรางคนาง โชคหฤสกุล นางสาวณัฐนิชา ไวยสาริกรรม นางสาวทิพธิดา วงยาชัย นางสาวนภัสสร นพแก้ว เด็กหญิงนุจรี คำฟู เด็กหญิงปวีณามัย ชัยสาร นางสาวประอรรัตน์ เงินทอง นางสาวพลอยขวัญ สภูยศ นางสาวภัทธีรา กิติ เด็กหญิงพิชาอร ทองฤทธิ์ นางสาวพิมพการ กาติบ นางสาวอรพัฒน์ โฮติน
เด็กชายกิตติณัฐ ฐิติพิชญานันท์ เด็กชายขวัญนที กะเฮิง เด็กชายจักรพัฒน์ กลมงาม เด็กชายจินวัฒน์ใจจุมปา เด็กชายชัยพัฒน์อินตา เด็กชายธนโชติสารคาม นายธนพัฒน์บุญประเสริฐ เด็กชายธีรเทพวงคำ นายวรวัฒน์อินตาแสน เด็กหญิงจิรชยาเสียงดี เด็กหญิงณัฐธิดาตุ้ยล่า เด็กหญิงณัฐวดีเขามูล นางสาวทัชยพรกันทคำ เด็กหญิงวิชาปภาวสินพิลังกร เด็กหญิงปณสรธนวัฒน์วานิช นางสาวปพิชยามันตาพร เด็กหญิงคุณณัฐฐานินแท้ เด็กหญิงพันธุทสารบุญเติม เด็กหญิงพิชยาวีวันดี เด็กหญิงภูริชยากันทเนศ นางสาววรัชยานันท์วิชัยนำโชค เด็กหญิงสลันพรเหมือนตาล และเด็กหญิงสุพิชยากาลิน